สาหร่ายมีประโยชน์มากมายครับ ตั้งแต่ใช้เป็นอาหารโดยตรง แต่ที่สำคัญในขณะนี้ก็คือการนำสาหร่ายมาใช้ประโยชน์ทางด้านพลังงาน เขานำไปทำอย่างไรไปชมกันครับ
ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนผมใช่ไหมครับ ว่าขณะนี้มีการนำสาหร่ายสีเขียวๆที่เราเห็นกันอยู่ในน้ำจืดน้ำทะเลมาสกัดเป็นน้ำมันแม่ซึ่งสาหร่ายเหล่านี้นะครับ บอกได้เลยว่าสามารถสังเคราะห์แสงได้ โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับให้อยู่ในรูปของชีวมวล และชีวมวลนี้เองครับ ที่สามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันได้ครับ
ถ้าเราเอาพืชที่ผลิตน้ำมันเนี่ยนะฮะมาเปรียบเทียบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลิตน้ำมันจากข้าวโพดนะครับผลิตน้ำมันจาก ถั่วเหลืองผลิตน้ำมันจาก เรปซีดผลิตน้ำมันจาก น้ำมันปาล์ม เราจะพบว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยให้ผลผลิตสูงสุดต่อไร่ต่อปีนะครับ แต่ปรากฏว่าสาหร่ายเนี่ยนะครับให้ผลผลิตมากกว่าปาล์มได้ถึงสามสิบเท่าเมื่อเทียบกับ ปาล์มนะครับอันนี้เป็นทางทฤษฎีนะครับ
และผลผลิตน้ำมันที่สกัดได้จากสาหร่ายนี้ จะนำมาเป็นวัตถุดิบผสมกับน้ำมันดีเซล กลายเป็นไบโอดีเซลครับ นอกจากนี้การเพาะเลี้ยงสาหร่ายยังช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะครับ เอ๊ะ <laughs> งงละสิว่าเป็นไปได้อย่างไร ไม่ต้องสงสัยครับ เพราะในการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายทุกๆหนึ่งตัน สาหร่ายจะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ถึงสองตันในการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นสาหร่ายจึงมีส่วนช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากโรงงาน และที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศของโลกอยู่ในขณะนี้
ในการวิจัยของปตท.ขณะนี้เนี่ยเราก็วิจัยร่วมกับ จุฬาร่วมกับ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ แล้วก็มหิดลนะครับมหาลัยมหิดลเนี่ย คัดเลือกสายพันธุ์นะครับ จุฬาแล้วก็พระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยนะครับก็พัฒนา การเลี้ยงวิธีการเลี้ยงนะครับแล้วก็ออกแบบ ถ้าเป็นระบบปิดเราเรียกว่าเป็น photo bio photoreactor นะครับ ว่าจะมีรูปแบบ แบบไหนที่จะมีประสิทธิภาพสูงนะครับในการเลี้ยงนะครับสิ่งที่เราจะต้อง ให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือหนึ่งทางด้านเทคโนโลยีนะฮะทางด้านที่สองเนี่ยทำยังไงจึงจะดึงต้นทุนเนี่ยนะครับให้สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันกับราคาน้ำมัน
เพราะจากการประมาณการราคาน้ำมันที่สกัดจากสาหร่ายอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อลิตร เมื่อเทียบกับราคาน้ำมันในปัจจุบันแล้ว แหมถือว่าสูงมากครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลผลิตที่จะได้จากสาหร่าย และความผันผวนของราคาน้ำมันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วทำให้หลายประเทศทั่วโลก หันมาให้ความสนใจในพืชพลังงานชนิดนี้เป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะเป็นทางเลือกใหม่แล้ว ในกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย ยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ด้วยสำหรับประเทศไทยนั้น ทางสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทเอง ก็ได้ดำเนินการวิจัยพัฒนาสาหร่ายสายพันธุ์ต่างๆ เพื่อที่จะใช้ทดแทน และลดการพึ่งพิงพลังงานจากต่างประเทศด้วยครับ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด